นมัสการท่านโพธิสัตว์ สวัสดีผู้ติดตามช่อง Chohokun Channel ทุกท่านครับ ตำนานคาถาพาหุงดำเนินมาถึงตอนที่ 5 ซึ่งตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเอาชนะอุปสรรค และโปรดสรรพสัตว์ต่างๆ ทั้งที่เป็นผู้ชาย แล้วก็สัตว์ตัวผู้อย่างช้างนาฬาคีรี แต่ว่าในตอนที่ 5 จะเป็นเพียงตอนเดียวในคาถาพาหุงที่พระพุทธเจ้าเผชิญหน้ากับสตรีครับ คาถาพาหุงตอนที่ 5 มีบทคาถาว่า กัตตวานกัฏฐามุทรังอิวคัพพินิยา จินจายทุตทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นางเอาท่อนไม้ยัดพุงมุ่งด่าว่า ชื่อจินจาหยาบช้าไร้ราศี ด่าชอดชอดท่ามกลางชนคนทำดี กล่าวราวีพระมุนีพิชิตมาร ด้วยสันติความสงบสยบบ้า ปราบอีนางมารยาหน้าขบขัน หนีเตลิดออกจากวัดเชตวัน ธรณีก็สูบพลันอเวจี ด้วยสัจจาอานุภาพพุทธองค์ ขอให้เหล่าผองชนพบสุขี มีทั้งเดชอำนาจปราดราคี พบมงคลอันดีมีชัยเทิน เรื่องของคาถาพาหุงตอนนี้มีที่มาจากในคัมภีร์ธรรมบทนะครับ เป็นเรื่องของนางจิญจมาณวิกานั่นเอง เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมสั่งสอนสรรพสัตว์อยู่ในดินแดนต่างๆ ในชมพูทวีป เมื่อพระพุทธศาสนามีคนนับถือมากขึ้น ทั้งมนุษย์แล้วก็เทวดาต่างก็เคารพกราบไหว้ และเข้าถึงพระธรรมคำสอนศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้นก็ทำลายความมืดให้อับเฉา พวกอัญญเดรัจฉีลัทธินอกศาสนาไม่ว่าจะเป็นลัทธิผีตีนโรงตีนศาลหรือว่าเจ้าลัทธิไหนๆ ก็ไม่สามารถแข่งรัศมีแห่งพระพุทธธรรมได้ในยุคนั้น พวกเดรัจฉีต่างก็ร้องบอกชาวบ้านร้านตลาดว่า ไม่ใช่พระสมณโคดมเท่านั้นที่เป็นพระอรหันต์หรือผู้รู้แจ้ง พวกเราก็เป็นอรหันต์เป็นผู้รู้แจ้ง เป็นพุทธะเหมือนกัน การถวายทานให้กับพวกสมณโคดมหรือพวกเราก็มีผลมากไม่ต่างกัน ญาติโยมทั้งหลายช่วยถวายแก่อาตมาบ้างเถอะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดีครับ พวกเดรัจฉีลัทธิหนึ่งก็คุยกันว่า ตั้งแต่พระสมณโคดมมีชื่อเสียงโด่งดังลัทธิคำสอนแผ่ขยายไปพวกเราก็อับเฉาไม่มีใครเอาไม่มีคนเข้ามาสนใจไม่มีรักเมื่อพราวแสงท้องก็แห้งไม่มีอะไรให้กิน ได้แต่ขุดเผือกขุดมันหรือขอเศษอาหารตามโรงทานพวกเราจะทำยังไงกันดี นั่นน่ะสิพวกเราจะไปสู้กับสมณโคดมได้ยังไงกันเล่าด้านสติปัญญาหรือว่าคำสอนพวกเราก็เทียบไม่ได้สักอย่างหนึ่งเว้นแต่ว่าจะชนะด้วยมารยาหรือว่าวิชาอาคมเท่านั้นแหละ ท่านนี่ท่าทางจะสมองฝ่อไปแล้วจะใช้มารยาอะไรได้ยังไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าพูดถึงมารยาเราก็มีวิธีอยู่นี่ เรามีลูกศิษย์คนหนึ่งยายนี่สวยแต่โง่ เอ้ย สวยแล้วก็มีมารยาทกิริยางดงาม มีมารยาสาไถต่างๆนานา ชื่อว่านางจิญจมาณวิกา ถ้าเราใช้เธอไปใส่ความสมณโคดมจะต้องได้ผลแน่ๆเลย นักบวชที่ประพฤติพรหมจรรย์พวกเนี้ย ถ้ามีข่าวเสียหายๆเรื่องผู้หญิงก็ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ถ้าระดับศาสดาต้องถูกประนาม พวกสมณะโล้นศิษย์พระโคดมก็คงจะพลอยเสียชื่อไปด้วย แผนนี้เข้าทีเหมือนกันนะท่านนะ เราน่าจะลองให้นางจิญจมาณวิกานี่แหละไปจัดการทำลายชื่อเสียงของสมณโคดมซะให้สิ้นซากไปซะ นางจิญจมาณวิกาเนี่ยเป็นสาวสวยทรงเสน่ห์สูงยาวขาวอึ๋มประจำเมืองแถมงดงามยังกับเทพอัปสรร่างกายผุดผ่องมีออร่ารัศมีเปล่งปลั่งเรียกว่าเดินไปที่ไหนก็ฉายแสงประกายออกมายังกับประดับประดาด้วยหลอดนีออน นั่นเรียกว่าสวยแล้วว่าน่ะโชโฮคุง เรียกว่าสวยสิครับแม่ นางจิญจมาณวิกาทุกวันจะเข้าไปกราบไหว้และอุปถากดูแลพวกเดรัจฉีสำนักนี้เป็นประจำวันหนึ่งก็เข้าไปกราบไหว้ตามปกติ พระผู้เป็นเจ้า ดิฉันไหว้เจ้าค่ะ พระผู้เป็นเจ้าดิฉันนมัสการเจ้าค่ะ พระผู้เป็นเจ้าดิฉันมากราบท่านเจ้าค่ะ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายทุกวันท่านจะกล่าวปราศัยทักทายอย่างเมตตาไฉนวันนี้จึงมีท่าทีหมางเมินไม่มีมองแถมยังมองเหมือนหมูหมาแบบนี้ล่ะเจ้าคะดิฉันกระทำผิดอะไร ลูกเอ๋ย ลูกจิญจมาณวิกา ใช่ว่าหลวงพ่อทั้งหลายจะมีจิตคิดร้ายหรือว่าไม่พอใจอะไรทั้งนั้นแต่ว่าลูกเองก็รับใช้ดูแลพวกเรามานานไฉนจึงไม่เคยสนใจเลยหรือว่าพวกเรากำลังตกที่นั่งลำบากเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาตราสังกันทั้งนั้นในสนธรรมเนี้ย พระคุณเจ้ามีเรื่องอะไรเหรอเจ้าคะ ลูกไม่เคยได้ยินเรื่องศาสนาสมณโคดมหรือว่าศาสนาพุทธบ้างหรือยังไงไม่รู้ว่าศาสนานี้มันใช้เวทมนต์กาคมคาถาอะไรชักชวนคนไปเลื่อมใสกันหมดพวกเราไม่มีคนจะมาสนใจใส่บาตรถวายทานจะไม่มีตังค์จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตชั้นในอารามกันอย่างทุกวันนี้สมณโคดมมันต้องมีวิชาประหลาดกลับใจคนแน่ๆดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้เลยเจ้าค่ะพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดแนะนำทีว่าดิฉันจะช่วยอะไรท่านได้บ้าง โอ้ลูกเอ๋ยเจ้าช่วยเราได้แน่อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าแค่แกล้งเดินเข้าเข้าออกออกวัดเชตวันให้คนสงสัยแล้วก็ใส่ร้ายว่าตั้งท้องกับสมณโคดมทำให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงไปเลยยังไงล่ะจ๊ะ เอ๊ะพระคุณเจ้าแบบนี้มันจะเหมาะสมเหรือเจ้าคะการไปใส่ร้ายนักบวชในศาสนาอื่นเช่นนั้น
เหมาะสมสิเหมาะสม เราต้องชักนำให้ผู้คนมาสู่หนทางที่ถูกต้องดำเนินตามเดรัจฉีมรรคเช่นเดิมยังไงล่ะจ๊ะ
สาธุสาธุเช่นนั้นดิฉันจะทำตามที่พระคุณเจ้าแนะนำทุกอย่างเจ้าค่ะ
แม่เวรกรรมสิครับไม่นึกว่าเธอจะหลงเชื่อคำสอนผิดๆยังไม่พอยังคิดว่าการใส่ร้ายนักบวชศาสนาอื่นเป็นการกระทำที่ถูกต้องอีกด้วยครับ
แผนการก็เริ่มต้นขึ้นครับเนื่องจากวัดเชตวันเนี่ยจะมีทางที่เดินอ้อมไปถึงสำนักเดรัจฉีได้ นางก็ใช้วิธีเดินเข้าวัดเชตวันในตอนเย็น ในช่วงเวลาที่คนออกจากวัดหลังจากฟังธรรมะเสร็จ แล้วก็เดินเลี้ยวไปทางสำนักเดรัจฉี พอถึงเวลาเช้าก็เดินอ้อมจากสำนักเดรัจฉีลอดเข้าวัดเชตวันแล้วก็ทำเป็นเดินออกจากวัดในตอนเช้า แรกๆคนก็ไม่ได้สนใจหรอกครับแต่ว่าหลังๆก็เริ่มจะงงว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมเห็นเดินเข้าวัดตอนเย็นเวลาคนออกจากวัดมันเป็นเวลาพระท่านจะปฏิบัติธรรมหรือว่าจำวัดกันแล้วนี่ว่า แล้วทำไมตอนเช้าถึงเห็นเธอเดินออกจากวัดตลอดเวลา พวกอุบาสกอุบาสิกาก็เริ่มถามในตอนเย็นๆวันหนึ่งที่เห็นนางเดินเข้าวัดนะครับ
แม่นางเธอจะเข้าไปทำอะไรในวัดล่ะจ๊ะเนี่ยนี่มันใกล้เวลาวัดเชตวันจะปิดประตูวัดแล้วนะพระท่านจะปฏิบัติธรรมแล้วก็จำวัดกันไม่ใช่เวลาที่เธอจะเข้าไปนะจ๊ะ
มันเรื่องอะไรที่พวกท่านจะต้องมาสนใจฉันด้วยล่ะเชอะ
อะไรวะ
และพอตอนเช้าครับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็เตรียมใส่บาตรกันนางก็เดินออกมาจากวัดสิครับ
แม่นางนี่มันเพิ่งจะ6 โมงเช้าเองนะจ๊ะเนี่ยเธอตื่นเช้าจังเลยไปใส่บาตรในวัดมาเหรอจ๊ะเนี่ยถึงได้เดินออกมาจากวัดแบบนี้
เอ๊ะมันเรื่องอะไรของพวกท่านจะมาสนใจฉันนักหนาเยอะเนี่ยไร้สาระจริงเชียว
อะไรอีกวะ เอ้ยคุณสงสัยไหมทำไมยายนี่มันประหลาดประหลาดเอ้ยตอนถามดีๆมันก็ด่าเอา แล้วแปลกอ่ะเนี่ยดูดิประตูวัดเชตวันเนี่ยปกติจะเปิดตอนเช้าแล้วก็ปิดตอนเย็นแล้วยายนี่เข้าไปทำไมตอนประตูวัดก็จะปิดแล้วเนี่ยมันแปลกไหมท่าน นั่นน่ะสิคุณผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะตกลงยายนี่มันทำอะไรของมันช่างมันเถอะนั่นไงพระคุณเจ้าเดินออกมาจากวัดเชตวันแล้วนั่นเราเตรียมใส่บาตรกันดีกว่านะช่างมันเถอะไม่รู้อะไรกันยายนั่นแปลกประหลาด
เวลาผ่านไปสักพักนะครับประมาณเดือน2เดือนเนี่ยคนก็เริ่มถามกันบ่อยขึ้นนางก็เริ่มแผนที่วางไว้ต่อไปแล้วครับ พอมีคนถามมากขึ้นว่าตกลงเธอเข้าไปทำอะไรในวัดตอนค่ำๆแล้วก็ออกมาจากวัดทำไมตอนเช้าเธอก็เริ่มอธิบายเลยครับตอนนี้ตายตายนี่พวกท่านยังไม่เลิกสนใจดิฉันอีกเหรอคะเนี่ย เอาเถอะดิฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกัน ในฐานะที่พวกท่านเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาของพระพุทธองค์นะคะก็ควรรู้ไว้หน่อยดีกว่าว่า ดิฉันนี่แหละคือพระมเหสีคนใหม่ ของเสด็จพี่สิทธัตถะหรือพระศากยมุนียังไงล่ะคะ
ฮะ what นี่นานี้เอ้ย กิ่งวัจนางเธอว่ายังไงนะจ๊ะพูดอะไรของเธอออกมาหลอนกัญชาหรือเปล่าน้องหญิง
ไม่ได้หลอนกัญชาและพวกท่านก็ไม่ได้ฟังผิดไปด้วยดิฉันที่เข้าออกวัดเชตวันทั้งเช้าเย็นก็เพราะไปถวายการรับใช้เบื้องบาทของพระศากยมุนีบรมศาสดาของพวกท่านอย่างสุดจิตสุดใจยังไงล่ะคะอะเหมือนน้องชายของพระราหุลจะดิ้นซะแล้วสิเตะท้องดิฉันใหญ่เลย
นี่เธอพูดอะไรกันของเธอน้องหญิงพระศาสดาของเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้โดยชอบจะไปมีสัมพันธ์อะไรกับสตรีได้ยังไงพระองค์ทรงหมดกิเลสแล้วนะจ๊ะ นี่พวกเธอลองดูเยนี่สิพูดอะไรก็ไม่รู้ นั่นสิฉันก็ว่ามันแปลกๆนะนี่ทำไมเธอพูดอย่างนี้ล่ะน้องหญิงพูดจาอย่างนี้เป็นการใส่ร้ายพุทธองค์มันไม่เหมาะสมด้วยบาปกรรมนะ
มันเรื่องของพวกท่านจะคิดแล้วล่ะค่ะในเมื่อถามมาดิฉันก็ตอบให้ได้แค่นี้ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เรื่องของพวกท่านแล้วกันนะคะ
ข่าวเรื่องนางจิญจมาณวิกามีครรภ์ตั้งท้องแล้วก็นอนร่วมห้องกุฏิเดียวกับพระศากยมุนีเป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองนะครับในเวลาไม่นานพวกชาวเมืองก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่ไม่มีศรัทธาก็โหมประโคมข่าวกันใหญ่ตั้งกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์โจมตีด่าว่าพระพุทธเจ้ากันสนุกปากรวมไปถึงเยาะเย้ยแซะพระภิกษุสงฆ์ในเมืองกันใหญ่เลยครับส่วนอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธามั่นคงก็ไม่หวั่นไหวใดๆยังคงฟังธรรมะถวายทานกันตามปกติ พอเวลาผ่านไป 3-4 เดือนนางจิญจมาณวิกาก็เริ่มเอาผ้าพันท้องตัวเองให้ดูนูนขึ้นพอผ่านไปได้ 8-9 เดือน ก็ให้คนเอาไม้ทุบเท้าทุบมือให้บวมแล้วก็เอาท่อนไม้ผูกเชือกกับท้องตัวเองให้ดูเหมือนคนท้องแก่ใกล้คลอด ข่าวเรื่องนี้ก็แพร่กระจายออกไปชนิดที่ว่าแม้แต่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้รับผลกระทบด้วย นี่ถ้าหากเกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันนะครับก็คงจะมีรายการข่าวเนี่ยเชิญนางจิญจมาณวิกาไปออกรายการแล้วก็สัมภาษณ์ยกใหญ่แน่ๆเลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสุทธิชุนครับวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันครับเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นกันครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองสาวัตถีของเราช่วงนี้แทบจะไม่มีอะไรที่เกินเลยไปกว่าเรื่องของข่าวดังเรื่องของพระศาสดาพระองค์หนึ่งที่กำลังโด่งดังครับนั่นก็คือพระสมณโคดมครับ สำหรับวันนี้ครับข่าวที่เราจะนำเสนอก็คือว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีคนบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับได้มีครรภ์ตั้งท้องกับพระสมณโคดมครับ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นอะไรจะเป็นอย่างไรจะเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องราวเป็นมาอย่างไรเราจะมาสัมภาษณ์กับบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้ครับนั่นก็คือนางจิญจมาณวิกาครับสวัสดีครับคุณจิญจมาณวิกาครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิชุน
ครับ คุณจิญจมาณวิกาช่วยชี้ชัดๆสิครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดขึ้นเรื่องราวเป็นมาอย่างไรตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เป็นไปยังไงครับ
ค่ะจริงๆแล้วฉันเองก็ไม่ได้อยากเปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆค่ะไม่นึกเลยว่าพระศาสดาผู้ที่มีผู้คนนับถือมากมายจะทรงทำกับดิฉันแบบนี้ค่ะ
ครับผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับว่า เราทราบกันดีว่าพระสมณโคดมนั้นมีภรรยาอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเจ้าชายก็คือนางพิมพาหรือว่านางยโสธราใช่ไหมครับ
เรื่องของภรรยาเก่าหรือว่าอะไรพวกนี้ดิฉันไม่ทราบหรอกค่ะว่าภรรยาเก่าของเสด็จพี่สิทธัตถะนี่มันเขาชื่ออะไรยังไงนะคะ
อ้าวคุณไม่รู้จักไม่ทราบหรอกครับ
ค่ะต้องขออภัยจริงๆว่าดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้เลยค่ะ ดิฉันทราบแค่ว่ามีพระโอรสของพระสิทธัตถะก็คือพระราหุลเองอะค่ะแล้วก็ในท้องตอนนี้ก็เหมือนกับมีน้องชายของพระราหุลอยู่แล้วค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ ประเด็นต่อไปครับผมอยากจะทราบว่าในเมื่อพระสมณโคดมมีพระชายาอยู่แล้วซึ่งผมก็ได้ทราบมาว่าสวยกว่าคุณซะอีกครับไม่ทราบว่าแล้วพระสมณโคดมจะไปสนใจคุณได้ยังไงครับ
ตายแล้วคุณสุทธิชุนทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะในเมื่อ นักบวชคนหนึ่งออกห่างจากเรือนมาตั้งนานจะมีความรู้สึกอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินี่คะดิฉันเองก็แค่สวยมากไปนิดหน่อยก็เลยทำให้พระศาสดาของ พวกชาวพุทธอะค่ะอาจจะหลงเสน่ห์ขึ้นมาบ้างก็ได้นี่คะ
ครับไม่ทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้ผ่านมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้านับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะประมาณสักพวกเรารู้จักกันแล้วก็ได้พบกันครั้งแรกก็ตอนนั้นประมาณสัก10 เดือนก่อนนะคะแล้วก็ ดิฉันได้เข้าไปในกุฏิของพระสมณโคดมครั้งแรกก็ประมาณเมื่อ 7 เดือนก่อนนี้ค่ะ
อยากทราบว่าเรื่องราวตรงนี้จะไปจบที่ตรงไหนอย่างไรไม่ทราบว่าคุณจิญจมาณวิกาได้ไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอที่จะได้เกิดการผดุงครรภ์หรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้ดิฉันกำลังรอพระสมณโคดมท่านให้อุปัฏฐากหรือว่าผู้ดูแลได้มาช่วยดูแลดิฉันอยู่นะคะยังไม่ได้ไปติดต่อที่ไหนเป็นพิเศษนะคะ
ครับ คือตอนนี้เราติดต่อไปที่หมอชีวโกมารภัจซึ่งเป็นหมอประจำตัวพระสมณโคดม ไม่ทราบว่าคุณจิญจมาณวิกาพอจะ สอบถามเรื่องของอาการแพ้ท้องให้กับคุณหมอได้ไหมครับหรือไม่ก็ลองไปที่โรงพยาบาลของคุณหมอเพื่อที่จะได้ตรวจสอบเรื่องของการตั้งครรภ์ เพราะว่าตรงนี้ก็มีคนติดต่อมาเหมือนกันครับว่าจะทำยังไงให้สามารถเกิดความกระจ่างได้ครับเพราะก็ยังมีคนที่สงสัยหรือว่ายังมีคนที่มีความข้องใจอยู่ครับว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรอาจจะมีการตรวจสอบเรื่องของการตั้งครรภ์ว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าการตรวจ DNA ในหลังจากช่วงเวลาที่มีการคลอดออกมาแล้วครับ
ส่วนเรื่องที่คุณสุทธิชุนถามว่าจะไปที่โรงพยาบาลกับหมอชีวกหรือไม่นั้นดิฉันคิดว่ายังไม่จำเป็นตอนนี้ละค่ะ
โอเคครับแต่ก็สรุปว่าคุณจิญจมาณวิกาคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องให้เกิดความกระจ่างไม่ทราบว่าจะไปที่วัดเชตวันเมื่อไรอย่างไรแล้วเราจะได้ไปลองติดตามชมเหตุการณ์ในวันนั้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนหน้าสักวันพระที่มีชาวพุทธมาฟังธรรมกันเยอะๆก็คิดว่าจะได้ไปเปิดเผยเรื่องนี้ที่วัดเชตวันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกับรายการโหนกะสาวัตถีครับ ขอขอบคุณน้ำพริกแกงถั่วตราประนามมาตาอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ข้าวเกรียบชั้นดีต้องข้าวเกรียบตรารามสิงห์ถือขิงไว้ทำไมแข็งกรอบถึงใจฟันไม่หักยินดีจ่ายเงินคืน หมอนคุณภาพต้องหมอนตราทศกัณฐ์ทำซะกว้างมาทำไมแม้แต่ทศกัณฐ์มี10หัวยังหนุนสบาย โรตีร้านคุณจับปาตีจับป่าแล้วตีบนกระทะใช้มือล้วนๆสิวะได้โซเดียมจากเหงื่อใครอร่อยถูกใจและไม่มีอย.สวัสดีครับ
ช่วงเวลาแห่งความสงสัยใคร่รู้ของแต่ละคนว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเวลาก็ผ่านมาถึง10 เดือน ในเวลาบ่ายพระพุทธเจ้าเสด็จออกจากพระคันธกุฎีเพื่อจะเสด็จไปแสดงธรรมแก่พุทธศาสนิกชนผู้มารอฟังธรรมะที่วัดเชตวัน พระผู้มีพระภาค หม่อมฉัน คือ อานนท์ มีอะไร ทำไมมารอตถาคตถึงหน้าคันธกุฎี วันนี้ถ้าพระองค์ไม่ว่าอะไรจะให้หม่อมฉันไปแจ้งกับอุบาสกอุบาสิกา ว่าวันนี้ของงดการแสดงธรรมได้ไหมพระเจ้าข้า ญาติโยมจะได้กลับกันไปก่อน อานนท์ เธอพูดอะไรอย่างนั้น อุบาสกอุบาสิกา มารอกันที่โรงธรรมสภา แล้วก็รอฟังธรรมอยู่ เธอจะไปบอกเขาแบบนั้นได้ยังไง วันนี้หม่อมฉันได้ยินว่านางจิญจมาณวิกาจะบุกมาถึงวัดเชตวันแถมยังอาจจะมีนักข่าวมาด้วย ไม่ทราบว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพระพุทธเจ้าข้า อานนท์ เธอเป็นอะไรของเธอ ใครจะทำอะไรก็ตามก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ตถาคตเองก็มีกิจที่ต้องทำเหมือนกัน แต่ วันนี้มัน อานนท์ เรื่องที่เกิดขึ้นจะจริงหรือไม่ ตถาคตและจิญจมาณวิกาเท่านั้นที่รู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความจริงจะปรากฏในวันนี้แหละ หรือว่าเธอเองก็ยังไม่ทราบอีกว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่อย่างนั้นเหรอ พระพุทธเจ้าข้าหม่อมฉันกระจ่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปเตรียมอาสนะเพื่อถวายให้พระพุทธองค์ได้ทรงประทับแสดงธรรมพุทธเจ้าข้า ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังเริ่มแสดงธรรมพุทธรัศมีฉายฉานปกคลุมเชตวัน พระสัตธรรมกำลังย้ำเตือนให้อุบาสกอุบาสิกาใฝ่ในกุศลความดีอยู่นั่นเองนะครับ เสียงเสียงหนึ่งก็แวดแวดออกมาจากด้านหลังอุบาสกอุบาสิกา เดินมาถึงข้างหน้า อยู่เบื้องหน้าพระศากยมุนีนั่นเอง ตายตายพระสวามีชะไหนจึงมัวยังแสดงธรรมอยู่เช่นนี้จะไม่สนหม่อมฉันบ้างหรือเพคะ พระสวามีพระมหาสมณะผู้เจริญริมฝีปากของพระองค์ผู้งดงามเรียบสนิทดีพระสุรเสียงไพเราะแต่พระองค์กลับไร้น้ำใจในฐานะของคู่ครองหม่อมฉันตั้งครรภ์เพราะพระองค์แท้ๆแทนที่จะทรงดูดำดูดีหม่อมฉันสักนิดบ้างจะไม่ได้ชูหรือ ทั้งการดูแลผดุงครรภ์หรือว่าการหายาหาอาหารบำรุงก็ไม่คิดจะหาให้เลยเจ้าค่ะ ทำไมทรงจัดการเองทำไมล่ะเจ้าคะทำไมไม่ให้อุปัฏฐากที่มีเยอะแยะทั้งพระเจ้าพระเสนทิโกศลนางวิสาขาอนาถมิติกาเศรษฐีมาดูแลแทนให้ก็ได้ พระองค์ทรงรู้จักแต่การร่วมรักแต่ช่างใจยักษ์กับมเหสีอย่างหม่อมฉันเช่นนี้ได้ยังไง ท่ามกลางเสียงโจษจันฮือฮาในหมู่พุทธบริษัท แต่พระพุทธองค์ก็ยังคงพระพักตร์อิ่มเอิบราวกับพระจันทร์เพ็ญลอยเด่นเป็นสง่า ไม่หวั่นว่าผู้ใดจะขว้างปาเศษขยะหรือก้อนอุจจาระอะไรใส่ทั้งสิ้น ถ้าหากเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับก็คงจะมีบรรดานักข่าวช่องสาวัตถีนิวชมพูทวีปเดลี่ภารตาทีวีต่างก็ถ่ายภาพไลฟ์สดเหตุการณ์กันเป็นการใหญ่ตอนนี้ครับวันนี้เหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นแล้วครับนางจิญจมาณวิกากำลังทวงสิทธิการดูแลและการดูแลครรภ์จากพระพุทธเจ้าหรือว่านี่จะเป็นวาระสุดท้ายวันสุดท้ายที่ศาสนาของพระสมณโคดมจะจบสิ้นเพราะคดีทำผู้หญิงท้องกันแน่ล่ะครับท่านผู้เจริญชาวพระตะทั้งหลาย ท่ามกลางเสียงเต้นเร่าๆเรียกร้องการดูแลลูกในท้องของนางจิญจมาณวิการวมทั้งเสียงของอุบาสกอุบาสิกาที่โจษจันฮือฮากันอยู่นั่นเอง พระสุรเสียงของพระพุทธเจ้า ก็ดังขึ้นกลบเสียงโจษจันอึกทึกในท่ามกลางวเชตวัน จิญจมาณวิกา เรื่องที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เธอก็ย่อมรู้ และตถาคตก็รู้อยู่แก่ใจแล้ว ไม่ใช่หรือยังไง ว่าเรื่องนั้น เป็นเรื่องจริง หรือว่าเรื่องไม่จริง ก็ใช่สิคะเจ้าพี่เรื่องนี้แค่มันจะมารู้กับเราสองคนเหรอเจ้าคะ พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยแล้วก็หันไปแสดงธรรมแก่อุบาสกอุบาสิกาต่อไปโดยไม่สนใจเสียงโวกเวกของนางจิญจมาณวิกาที่เต้นแรงเต้นกายยังกับหนังแขกอยู่เลยครับ ในขณะนั้นเองนะครับสูงขึ้นไปจากโลกพื้นพิภพในแดนสวรรค์ชั้นไตรทศของเหล่าเทพทั้ง33ซึ่งมีพระอินทราเทพเป็นประธานณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อินทราเทพก็กำลังเสวยสุขอยู่กับเหล่าเทพอัปสรตามปกติประจำวันนะครับ
เธอไหนลองดูซิว่าทำไมทิพยอาสน์ของฉันมันดูแข็งโป๊กไม่เด้งดึงนุ่มนิ่มเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่เคยเป็นมาก่อนมันเกิดอะไรขึ้นไหนเธอลองจับดูซิ
นั่นสิคะมหาราชปกติไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนหรือว่าพระวิศวกรรมซ่อมทิพยอาสน์ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าใช้วัสดุผิดสเปคเจ้าค่ะ
เธอจะบ้าหรือยังไงนี่มันทิพยอาสน์นะไม่ใช่เตียงยางพาราหรือว่าสงสัยจะมีคนดีถูกรังแกหรือมีเหตุเพศภัยร้ายอะไรในโลกมนุษย์และกระมังเนี่ย เดี๋ยวฉันจะขอเพ่งทิพยเนตรดูสักหน่อยแล้วกันนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมที่วัดเชตวันมีนักข่าวชาวบ้านและภารตะมุงอยู่กันเต็มเลยเอ๊ะแล้วอย่างนี้ใครมายืนเต้นเร่าๆอยู่ได้ โอ้ ที่แท้อีนางจิญจมาณวิกายมารยาสาไถไร้คุณธรรมนี่เอง บังอาจกล่าวหาใส่ร้ายพระพุทธองค์อย่างนั้นเหรอ โฮโหไม่เกรงกลัวนรกเลยอย่างนั้นสินะเนี่ย เทพบุตรสี่องค์อยู่ตรงนั้นน่ะ มากับฉันหน่อย ฉันจะลงไปไขคดีปริศนาบนโลกมนุษย์สักแป๊บหนึ่ง
อินทราเทพผู้ไม่หยำฉาอย่างในหนังแขกก็เดินทางมาพร้อมกับเทพบุตรสี่องค์นะครับให้เทพบุตรแปลงเป็นหนูกัดเชือกพันท่อนไม้ที่ท้องนางจิญจมาณวิกาจนขาด แล้วก็ให้ลมพัดเวิกผ้าขึ้นจนคนเห็นว่านางไม่ได้ตั้งครรภ์จริงๆ ท่อนไม้ก็หลุดกระแทกจนเท้าแตกทั้งสองข้างความจริงก็ปรากฏท่ามกลางวัดเชตวันนั่นเอง
เฮ้ยอีกาลกินีอีผีบ้าอีมารยาอีหาผีอีปลวกกินบ้านอีสันดานช่อฉน มึงบังอาจมาด่าว่าร้ายพุทธองค์เฮ้ยพวกเราเห็นไหมความจริงกระจ่างแล้วอีนี่ไม่เป็นท้องจริงดิวะ ใช่ใช่ฉันก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่านางใส่ร้ายพุทธองค์มาตลอดนะเนี่ย เฮ้ยจะรอช้าทำไมพวกเรารีบกระทืบมันให้ตายคาท้องกันตรงนี้แหละ
หยุดก่อนอุบาสกนี่เป็นพุทธสถานนะอย่าทำร้ายกันตรงนี้เลย นี่มันต่อเบื้องพระพักตร์ของพุทธองค์ด้วย
พระคุณเจ้าอานนท์กล่าวถูกต้องแล้วเราไม่ควรทำร้ายเยนี่ต่อหน้าพุทธองค์นะยิ่งไม่ควรเอาเท้าไปแปดเปื้อนคนชั่วแบบนี้ เฮ้ยอีหญิงชั่ว มึงรีบออกไปให้พ้นจากที่นี่ซักก่อนที่พวกข้าจะทนยับยั้งตีนไม่ไหว
นางวิ่งไปพลางขอโทษพลางผ้าผ่อนก็หลุดลุ่ยทั้งอับอายทั้งกลัวตายแถมยังไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแผนการตลอด10 เดือนก็ผิดพลาดไปหมดจะกลับไปหาพระอาจารย์เดรัจฉีได้ยังไง สรรพสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยกรรมชั่วใครทำไว้ไม่มีทางหนีพ้นไปได้ครับ เมื่อนางจิญจมาณวิกาวิ่งหนีพ้นจากประตูวัดเชตวัน พ้นจากสายตาและเบื้องจักษุของพระพุทธองค์เท่านั้น แผ่นดินก็แยกออกเป็นช่อง เปลวไฟจากอเวจีมหานรกก็พวยพุ่งขึ้นมาหอบหุ้มร่างของนางราวกับห่มผ้าสีแดงทั้งตัว ประชาชนนอกวัดและในวัดที่ได้ยินเสียงร้องต่างก็ออกมาดู แต่ไม่มีใครคิดจะไปช่วยและช่วยไม่ได้ ร่างของนางค่อยๆหายลงไปในพื้นแผ่นดินจนมิดศีรษะ และแผ่นดินก็กลับมารวมเป็นอย่างเดิม นางได้ไปอุบัติบังเกิดในอเวจีมหานรก สมควรแก่กรรมชั่วของนางเอง
น่าสังเวชนักน่าสังเวชนักนางกระทำตัวเองจึงเป็นเช่นนี้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
อุบาสกผู้ใฝ่ธรรมคนหนึ่งก็ได้กล่าวด้วยความสังเวชนะครับ ส่วนอุบาสกอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะเคร่งนักก็บอกว่า
สนหน้าแล้วอีชั่วเนี่ยเฮ้ยข้าเองหมั่นไส้เยนี่มานานมากแล้วในที่สุดมันก็ได้รับผลกรรมของมันเองสักทีว่ะ
เรื่องของนางจิญจมาณวิกาเป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองแต่กลับเป็นอีกอย่างหนึ่งต่างจากเมื่อหลายเดือนก่อน ผู้คนต่างรู้ความจริงและยิ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้น ส่วนพวกเดรัจฉีจอมวางแผนก็ถูกผู้คนกลดามีคนเสื่อมความศรัทธาและสูญเสียรายได้ และคนทำบุญก็ยิ่งน้อยไปยิ่งกว่าเดิมอีก พระภิกษุได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้และพระพุทธองค์ก็ได้ทรงเล่าให้ฟังว่า เมื่อชาติก่อนๆนางจิญจมาณวิกาก็เคยใส่ร้ายพระองค์เช่นนี้มาแล้วในครั้งที่พระองค์เกิดเป็นมหาปทุมกุมารและถูกใส่ร้ายจากพระมเหสีใหม่ของพระบิดา จนพระองค์ถูกนำไปทิ้งในเหวทิ้งโจรแต่มีพญานาคมาช่วยจึงรอดมาได้และออกบวชบำเพ็ญธรรมอยู่ในป่า พระราชบิดาเสด็จมาพบก็ได้รู้ความจริงเมื่อกลับไปที่เมืองก็สั่งให้คนจับพระมเหสีใหม่ไปประหารเพราะนางทำให้พระราชาสูญเสียบุตรผู้มีคุณธรรมเช่นนี้ และพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเล่าว่าพระบิดาในชาตินั้นที่เคยหลงผิดเชื่อพระมเหสีก็คือพระเทวทัต ส่วนพระมเหสีใหม่ที่ใส่ร้ายพระองค์ก็คือนางจิญจมาณวิกานั่นเอง เรื่องการใส่ร้ายพระพุทธเจ้าในคาถาพาหุงตอนนี้จริงๆแล้วก็เป็นเพียงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนางสุนทรีที่พวกเดรัจฉีวางแผนให้มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่ามีสัมพันธ์กับนางเหมือนกัน แต่นางสุนทรีนี่โดนพวกเดรัจฉีจ้างนักเลงให้มาฆ่าหมกศพเอาไว้เพื่ออำพรางคดีแล้วก็ใส่ร้ายว่าพระสาวกของพระสมณโคดมฆ่านางสุนทรีเพื่อปกปิดความจริงแต่สุดท้ายพระราชาก็ให้คนสืบสวนจนทราบความจริงว่านางสุนทรีก็ถูกพวกเดรัจฉีส่งมาและยังถูกพวกนักเลงมาฆ่าอีกเพื่ออำพรางคดีและใส่ร้ายพระพุทธเจ้าและพระสาวก เมื่อสอบสวนความจริงได้แล้วพวกนักเลงก็ถูกประหารส่วนพวกเดรัจฉีก็ถูกพระราชาลงโทษและสั่งให้ป่าวประกาศว่าพวกตัวเองเป็นคนใส่ร้ายแล้วก็สร้างเรื่องทั้งหมด ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเล่าไว้นะครับว่าที่จริงแล้วก็เป็นบุพกรรมของพระองค์นั่นเองที่ในอดีตชาติเคยใส่ร้ายพวกฤาษีที่ประพฤติดีและเคยใส่ร้ายพระนันทเถระซึ่งเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าในอดีตทำให้พระองค์และพระสงฆ์ถูกใส่ร้ายจากเรื่องนางจิญจมาณวิกาและเรื่องของนางสุนทรีนั่นเองครับ เรื่องของนางจิญจมาณวิกานี่มีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็ออกจะเป็นตำนานคาถาพาหุงที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับก็เลยเขียนเนื้อหาเพิ่มเติมไปหลายส่วนแต่ว่าเนื้อหาสำคัญยังคงกรอบเดิมจากในข้อความของคัมภีร์ธรรมบทนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และก็ความบันเทิงทางธรรมะจากเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าหากว่ามีอะไรที่ต้องการจะติชมหรือว่าเสนอแนะเรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับและมีอะไรก็สอบถามมาได้เช่นเดียวกันครับในตอนหน้าและคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เจริญในธรรมของศาสนาที่ทุกคนนับถือ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้ก่อนนอนก็ขอให้หลับฝันดีนะครับวันนี้กระผม Chohokun ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สุดยอดนักดีเบตแห่งยุทธจักรหนึ่งในปฐพีมาดีเหลือแดกแต่ไม่มีโรตีมาฝากสัจจกะนิครนถ์ เขาคือผู้เชื่อมั่นในวิชาโต้วาทีดีเบตของตัวเองท้าทายคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยการท้าดีเบตโต้เถียงแบบ1 ต่อ 1อะไรทำให้เขาเชื่อมั่นขนาดนี้แล้วศึกดีเบตนี้จะเป็นยังไง ตอนต่อไปคาถาพาหุงศึกประลองปัญญาสัจจกานิครนถ์โปรดติดตามด้วยนะครับ